เรื่องการพัฒนาชีวิตของคนพิการนะครับท่านผู้ชมฮะวันนี้มีเรื่องโครงการนี้มาฝากกันนะครับโครงการผลักดันสร้างอาชีพเข้าถึงคนพิการสู่สถานประกอบการที่ยั่งยืนนะครับวันนี้ไปฟังรายละเอียดโครงการนี้กันนะครับจากอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับคุณโชคชัยวิเชียรชัยยะเขามีโครงการมีมาตรการอะไรบ้างไปฟังกันเลยครับ
เราจะเห็นได้ว่าจาก สี่ ล้านกว่าคนเนี่ยที่มาลงทะเบียนกับเราจริงๆแล้วเนี่ยประมาณสองล้านหนึ่งแสนกว่าคนนะครับและนอกจากนี้วัยแรงงานจริงๆของประเทศไทยโดยเฉพาะคนพิการเรานะครับอยู่ประมาณ แปดแสน กว่าคนแต่ทำงานที่จริงๆเนี่ยประมาณแสนกว่าคนเองด้วยเหตุนี้ฮะทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ นะครับเลยเล็งเห็นว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะทำให้คนพิการเนี่ยเข้าถึงการมีงานทำให้เยอะที่สุดนะครับจึงเป็นนโยบายของเราว่าเราต้องคิดใหม่ทำใหม่ทำใหญ่ให้มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาคนพิการเราในสู่การที่จะให้คนพิการเรานะครับได้ไปเป็นมืออาชีพจริงๆในการที่จะทำงานให้กับทั้งภาครัฐและเอกชนก็ตามเราจะเห็นนะครับว่านโยบายหลักๆในวันนี้นะครับก็จะมีการส่งเสริมแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับให้คนพิการได้เข้าทำงานในภาครัฐให้มากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ครับในด้านเอกชนเราก็มีการส่งเสริมตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ระยะที่หนึ่งนะครับได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาลัย หก มหาลัยครับซึ่งจากการที่เราได้ทดลองทำตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีเราพบว่าคนพิการจำนวน สามร้อย คนมีคนพิการสามารถทำงานได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับท่านก็เลยมีนโยบายว่า ให้มีการขับเคลื่อนในระยะที่สองเราได้มีทำการ เอ็ม โอ ยู นะครับกับอวและก็ศึกษาธิการซึ่งเราก็จะมีการประชุมเร็วๆนี้ครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนให้ทางอวและก็กระทรวงศึกษาธิการครับได้มีบทบาทในระยะที่สองในการที่จะ ส่งเสริมและก็สนับสนุนให้คนพิการได้มีงานทำนอกจากนี้นะครับทางเราพยายามจะให้คนพิการที่ไปทำงานในพื้นที่โดยเฉพาะอีกส่วนหนึ่งก็คือเราทำเกี่ยวกับนิคม ยี่สิบห้า นิคมครับไปการค้นหาคนพิการในชุมชนนอกจากนี้นะครับเรายังมีโครงการต่างๆครับที่จะสนับสนุนให้กับคนพิการซึ่งหลายๆสมาคมหลายๆองค์กรนะครับก็สามารถมาขอเงินในการที่จะมาสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับโครงการนวดแผนโบราณของเขาอันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับที่คนพิการทางด้านด้านสายตาสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพให้กับตัวเองแล้วก็สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้กับในในสังคมเราต่อไปได้นะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีอาชีพในเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวครับยังมีอาชีพเกี่ยวกับช่างยนต์การที่จะทำให้ไปช่วยคนอื่นได้เนี่ยที่สำคัญก็บอกว่าคนของเราต้องมีความรู้วันนี้เราต้องพัฒนาคนของเราให้มีความรู้เรื่องเก่งคิดเก่งพัฒนาเก่งนักวางแผนนักยุทธศาสตร์ที่สำคัญคือนักประชาสัมพันธ์ตัวนี้เป็นกลไกสำคัญครับที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงก็อยากให้ภาครัฐนะครับได้จ้างงานคนพิการเป็นไปตามเกณฑ์ตามมาตรฐานให้ได้ครบทุกทุกกระทรวงครับผมมองว่าตัวนี้จะทำให้คนพิการได้เข้าถึงการมีงานทำได้อย่างทั่วถึงครับก็อยากจะให้ทางภาคเอกชนทุกท่านนะครับ ได้รับคนพิการตามมาตรา สามสิบสาม แล้วก็ สามสิบห้า ส่งเสริมให้คนพิการเราได้เข้าถึงการจ้างงานให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำให้คนพิการของเรานะครับได้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้อย่างมั่นคงสามารถยืนหยัดอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมเมธาเกิดบุคาครับ ชื่อเล่นชื่อเมย์ครับ ตำแหน่งก็ พนักงาน พี ดับเบิลยู ดี ฝ่ายบุคคล หน้าที่ที่รับผิดชอบก็มี รวบรวมเอกสารคนพิการทั่วประเทศไทย แต่ละสาขามา ยื่นให้กับกองทุน ของส่งเสริมอาชีพคนพิการครับ ความรู้สึกที่ได้ทำงานทำงานตัวนี้ ก็มีความรู้สึก ดีใจครับที่เราที่เราจะได้ไม่ต้องเป็นภาระพ่อแม่อยู่ที่บ้านครับ หลังจากที่เขามาตรงนี้แล้วก็มีรายได้ครับ รายได้ ก็พอสมควรครับ สามารถ เลี้ยงดูตัวเองได้ครับ พนักงาน อัธยาศัยดีครับแต่คนก็ มองเห็นเราเป็นแบบ เพื่อนด้วยกัน คนทั่วไปเป็นพี่เป็นน้องเงี้ย ทำงานช่วยเหลือกันดี คุยกันเฮฮาผมสมัครผ่านทางเมลครับผมเห็นเมลเขาประกาศรับสมัครงาน ก็เลยลอง เขียนเมลมาสมัครครับ แล้วก็เรียกมาสัมภาษณ์ มี สวัสดิการตรวจสุขภาพประจำปีปีละครั้ง แล้วก็มีประกันสังคม แล้วก็ได้เงินโบนัส เขาเรียกว่าเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทตอนสิ้นปีครับ จากฝากถึงคนพิการทั่วไปนะครับ ถ้าเราต้องมีความกล้าครับ ถ้าเราไม่กล้าเราก็ได้แค่นั้น เราต้อง แสดงศักยภาพของเราให้ทุกคนเห็น ว่าคนพิการก็มีก็มีดี เหมือนผมที่ได้รับโอกาสครับ ถ้ามัวแต่อายไม่กล้า ก็อยู่เป็นภาระพ่อแม่ต่อไป กองทุนนะครับ ก็ช่วยเหลือสนับสนุนคนพิการให้ได้มีการทำ เช่นมสามสาม หรือมสามห้า เป็นการสนับสนุนคนพิการทั่วไป ทุกประเภทได้มีโอกาสมีงานทำครับ ขออยากขอบคุณกองทุนครับที่ให้โอกาส คนพิการจากผมหรือคนทุกพิการทุกพิการทั่วไปได้มีงานทำครับ